เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาเล่น mage เทพตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะ คือมันอาจจะแบบว่าคนไม่ชอบหรือว่าเล่นยากนะครับนั่นก็คือลุง Ignis นั่นเองนะครับผมเอาจริงๆตั้งแต่มันปรับมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเล่นง่ายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้ 1-2 ให้โดนถึงจะติด stack แล้วก็ ulti จะเป็นแบบว่าแรงๆใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยถ้า 2 มันก็ติด stack แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำ damage จาก ulti เนี่ยมันก็ทำง่ายนะครับผมไม่ได้ทำยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นตัวที่น่าเล่นอยู่นะ แต่แนะนำให้เล่นเซตนี้นะครับเป็นเซตที่แบบว่าลด cooldown เป็นหลักนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ต้นเกมอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ late game นี่โคตรโหดโคตรเอานะครับผมนี่เพิ่งดูคลิปแก๊กรองเท้า2คู่ของจริงครับผม เป็นคลิปที่เพิ่งลงไปนี่หว่า มาก็โดนแช่ว่ะโห โอ้โหแช่2ทีว่ะตายไหมเนี่ย ยังไงครับลุง Ignis วิ่งนะครับผม เกือบแตกนะครับ ก็เล่น safe safe ไปก่อนนะครับเฮ้ยมันจะ skill ใส่แน่ๆเลยครับ เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนต้นเกมอาจจะเล่นยากนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันปรับให้ท่าหนึ่งแรงขึ้นแล้วนะครับส่วน ulti ก็ cooldown เท่ากันทุกเลเวลนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยผมใช้ท่า2 stack ขึ้นแล้วก็ ulti เน้นๆเจ็บตัวไปดีโอ้โห โอ้โหดูวงตูเลนเยี่ยมครับลาวิวบอกยืนดูเฮ้ยผมไม่ได้ยืนดูนะผมเพิ่งมานะครับ <laughs> มาถึงตูเลนใช่ไหม
Hold them off. I'll take the towers.
ก็เดี๋ยวมีของสัก 2-3 ชิ้นนะครับผม Ignis ก็จะเก่งนะครับ แนะนำว่าเป็น mage ตัวหนึ่งที่เก่งมากแต่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ skill ulti อะไรก็ cooldown เร็วนะ late game นะครับประมาณ10วิเท่านั้นนะสำหรับ patch นี้นะครับผม ลงเยอะด้านล่างไปครับผมกำลังไปช่วยเพื่อน ผมว่าผมต้อง sprint ไปแล้วครับกำลังมาช่วยเพื่อน Hang on I'm on my way ยังไงก็ตาย bye bye แกรกหนึ่งศพยังไงเอานี่ก่อนไหมนี่ไงเตียวเซียนโอ้โหผมไม่มี skill 1-2ว่ะคือเกมนี้เนี่ยที่เอา Ignis มาเพราะว่ามันเจอเตียวเซียนด้วยแหละนะครับผมเตียวเซียนเนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันยังมีโล่กัน damage กันซีซีนี่ครับซึ่ง Ignis เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์โล่ของเตียวเซียนได้ง่ายมากๆนะครับผมก็เลยหยิบมานะ เพราะว่าเตียวเซียนมันจะเก่งมากเลยถ้ามีโล่เห็นปะเนี่ยเจ็บตัวไปดี แต่บอกเลยว่าเจอลุง Ignis นี่ปลดโล่รัวๆนะจ๊ะ เพื่อเราเล่นแล้วว่ะเฮ้ยเพนมาเพนมาเพื่อนสวยอยู่ <laughs> ยังไงผมไม่มี mana เพื่อนใจเย็นใจเย็น เรายังไม่มี skill อะไรมากมายนะครับนี่ เขาเรียกว่าบ่อเด้ง mana มา เพนเข้าโอ้โหอมผมเอ้า ต้องตายแล้วเพื่อนโอเคครับ
Been defeated.
เราได้มา3 assist โอ้โหเตียวเซียน 1-2 ไปโอ้โหเตียวเซียนมัน flick โยกว่ะไม่ให้ติด stun combo ผมว่ะเอ้ยเอลสูมา โอ้โห เมื่อกี้เตียวเซียนมัน flick โยกนะครับผมไม่งั้นนี่มันติด stun โดน ulti cancel นะ แสดงว่าเมื่อกี้นี่ตาเร็วอยู่นะ เนี่ยมาไหมเอลสูผมท่า2 ulti วางนี่คือเจ็บเลยนะครับผม เรา ulti เพียวๆเราก็แรงอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ปลอดภัยนะเพื่อนอ้าว นั่นไงผมบอกแล้วเพื่อนผมไม่มี mana แล้วนะ นี่เรา cancel ulti แก๊กไป ยังไงผมไม่มี mana ว่ะเพื่อนๆ ผมต้องถอยทีมงานเราก็ไม่มีใครอยู่เลย ต้องถอยแล้วนะครับ ขอเคลียร์นี้ก่อนแล้วกัน มาได้อาโกนี่มาแล้วนะครับผม แรกๆก็จะเล่นทุลักทุเลหน่อยนะอีกนิดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดเลือดนะครับ
Your team has destroyed
ตอนนี้ลด cooldown 15% นะครับผม แล้วก็ผมมีเอาพลังแฝงลด ulti มาด้วยนะเพราะฉะนั้น ulti เนี่ยก็จะเป็น 25% นะครับตอนนี้นะ นี่เตียวเซียนอยู่แถวนี้ เราปลดโล่ไปก่อนไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเรารออ้าวโดนดึงอย่างนี้เราก็2 ulti ป้ามเจ็บๆไปครับเจ็บๆไป นี่ไงเอลสูแตกไหมเพื่อน โอ้โหมันยังดีดได้นะครับ เฮ้ยโอ้โห ผมต้องสปรินต์หนีแล้วว่ะโอ้โห โดนทุกทางเลยเพื่อน ไม่ได้นะแบบนี้นะครับต้องรอให้เพื่อนแบบโดนเปิดก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่แต่การเคลียร์ creep ก็คือ ยังเป็นเทพ mage แห่งการเคลียร์ creep อยู่นะครับการบ้านก็แน่นๆไป ผมว่าเดี๋ยวผมต้องการบนนะ เพราะว่าเลนกลางตัวเลนมันรับให้แล้วนะครับ เฮ้ยเพนคิวกอด ยังไงเพน ยังไงครับ โดน ulti ไปครับผมเรียบร้อยตัวแตก ผมบอกแล้วอุ้ยโอ้โห ผมมีล้างนะดีมากซิปไม่งั้นเองตายแน่นอน มาผมมี combo 1-2 ให้เล่นต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอนะรอเพื่อนเปิดนะครับ มันเคลียร์ creep ได้ปะ มา creep เข้าแล้วเพื่อน ลุยเลยไหมเราปลดโล่ให้แล้วโอ้ย โอ้โหยังไงอ๋อสวยมากถุยน้ำลายสวยเพื่อน เรียบร้อยแตกไป สวยๆครับ
Enemy has been defeated.
นี่ตอนนี้มาแล้วนะครับผม8 นาทีเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเวลาของIgnisนะ เกือบจะเก่งแล้วนะครับ ตูเลนเองเอาเยอะไปบอกว่าให้เราบ้างดิ เรา assist ไป 7เลยนะครับ ตอนนี้ cooldown ulti อยู่ที่ประมาณ13 วินะครับผม นี่คือเท่ากันทุกเลเวลนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย cooldown มันได้สูงสุด ulti เนี่ย8 วิเท่านั้นเองนะครับ แต่ patch ใหม่เนี่ยตั้งแต่ปรับมาเนี่ยก็คือไม่ได้แล้วนะครับผม ปื้มระเบิดไปหนึ่งที ยังไงคิวกอด แก๊กแล้วปลดโล่ ยังไงโอ้โหนี่ไง ยังไงเตี๋ยวเซียน เราเก็บไปหนึ่งศพ เอาดีผมบอกเลยผมพิ้วมาก นี่มีแช่แข็งแตกไปอีกหนึ่ง ยังไงตอนนี้ผมเก็บไป4ครับ เนี่ยเล่นIgnisก็คือเล่นแบบเดินเดินออกออก skill spam ไปเรื่อยๆนะครับผม แป๊บเดียวเดี๋ยวได้ kill เนี่ยผมก็เดินถอยๆยิงๆ ulti วางๆ 1,900 ulti เอาดิ ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับ นี่ เดี๋ยวเรา นี่ไงใส่แก๊กไปหนึ่งทีครับ ใส่แก๊กก็ชิงไปด้านหลังนะครับผม เนี่ยพอประมาณ 7-8 นาทีเนี่ยก็จะเป็นเวลาของIgnisนะครับที่มันเริ่มเก่งแล้วนะครับผม เพิ่งดูคลิปพี่เล่นไวโออ๋อ สุดยอดเลยตัวเลน ตีมี่บูตตังเดี๋ยวเราต้องพิมพ์ว่าสุดหน่อยดีกว่านะครับผม สุด สุดนี่คือแบบว่าแบบสุดยอดแล้วประมาณนี้นะสุดยอดแล้วน้องที่แบบดูคลิปพี่ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมรอทีมงานให้พร้อมเนาะ เอาจริงๆจะออกเป็นคาถาดูดเลือดก็ได้นะครับผมหรือว่าจะออกเป็นคาถา slow ก็ได้นะซึ่งการเล่นIgnisมันก็มีหลายรูปแบบให้เล่นนะครับ ไม่ได้มีเซตที่แบบว่าตายตัวนะครับผม แต่แนะนำว่ายังไงก็ต้องมีอาโกนี่กับตัดเลือดนะเป็น item main นะครับ ยังไง ซิปมาช่วยแล้วขอบคุณมากซิป เล่นได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นได้นะ เพนมาครับเพนมา เดี๋ยวผมก็ยืนหลังๆนะครับผม spam skill ไปนะครับ รอทีมงานเข้า แต่เอาจริงผมก็แอบขัดใจนะที่แบบว่า ulti มัน late game มันประมาณ 13-14 วินะครับ ก็ขัดใจนิดนึงนะ จากที่เมื่อก่อนเล่นบ่อยนะครับ มันดูดอย่างนี้โอ้ยดูดสวยจัดๆระวัง ulti ครับผมเรียบร้อย ulti โคตรแรงครับ ไปเพื่อน ulti อีก4 วิ เรา spam skill ได้เรื่อยๆ ulti ก็สแปมไปเรื่อยๆได้นะครับ เราปลดโล่เรียบร้อย เกือบโดนนะครับผม เอลสูอยู่ด้านล่าง เนี่ยผมใช้แค่ท่า2ท่า1เนี่ยมันก็เจ็บแล้วนะครับ
Deployed down the middle.
เสี่ยวเซียน ulti ว่ะผมมี ulti แล้ว ยังไง ผมปา skill ไปโดนเตียวเซียนด้านหลัง <laughs> legendary ไปแล้วครับจบได้ไหมเนี่ย ยังไงแก๊ก สวยครับ
Been defeated.
คิวก่อนคิวก่อนผมมี ulti อีก2วิ
Double kill.
เรียบร้อยครับผม skill โคตรแรงเลยครับ late game คือเก่งมากเลยนะลูก Ignis นะครับผมไปลองเล่นดูกันได้นะ patch นี้ก็คือ วางท่า2ก่อนแล้วก็ ulti ไปเลยก็ได้นะครับผมส่วนท่า1เนี่ยค่อยไปแบบสแปมทีหลังก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า1 2แล้วก็ค่อย ulti นะครับ นี่เหรียญทอง mage ดูซิว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ 36% ก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะ สำหรับ mage Ignis นะครับผมนี่เราไม่ตายเลยนะครับ late game เก่งมากนะครับผมต้นเกมอาจจะแบบเงาๆหน่อยนะครับอ่ะยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ